เอ้า ยังบ่ยาอยู่ ป้ากะตักวับตักวับอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่ไวๆอยู่
เพื่อสิได้กินหมกหน่อไม้เหิงเติบเลยเด้
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย กินแซ่บกินนัวอีหลีจนเกลี้ยงพุ่นน่ะเนาะ หมกหน่อไม้ ตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ กินยาแล้วก็มาเปิดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งบัดนี้ ตอนกินก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มัวแต่เมื่อยอยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เมื่อยวะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนช่วงบ่ายๆมื้อนี้เนาะ โอ้ ทางพุ่นกะไอ้ต้า ไอ้จิมมี่กะะ
ล้มนะลูกเอ้ยน่
ช่วยล้มแข้วออกพอแฮงนะ เจ็บแข้วไห้เบิดคืนพี่น้องเอ้ย ทางไอ้ต้าเจ็บแข้ว ทางน้องน้อยก็ไห้ อันนั้นกะ โอ้ย มีแต่ผู้ไห้
แต่ผู้อยู่โชคดีไปกันแล้วเนาะ
กินแล้วก็หมากส้มบัดนี้
สบายดีพี่น้องเอ้ย มาเด้
อ โดย มื้อนี้กะ
กินอาหารว่างบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
สิลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลมอู้ๆคือเก่า
ลมฝนสิตกคือวานนี่
ฝนสิตกได้ มื้อวานนี่ก็พากันเกี่ยวข้าวแล้วฝนตก
บ่แม่นบ่น่
ะ แม่นเลย
ข้าวเฮายังบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ขนดอกมื้อนี้เนาะ เกี่ยวได้ 2 มื้อแล้ว ทางรถยังบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาสิหาบมาพี้มันก็ไกลไกล หาบมาบัดสู่ลมซ้ำ พอดีตกคันนาล้ม มาแม่ แม่ลูกอ่อนก็ได้ มานั่งกินหมากส้มนำหมู่น่
ะ บ่ทันบ่อนสวีขนข้าวมาวาน
บ่
ขนมาอีกแล้ว หลาย
ลาวปั่นเรื่อยได้ลาวเนาะ ได้ไล่เรื่อยได้
โอ้ย นารับ 100 ปลายบ่ โอ้ เจ้าขนข้าวขนน้ำมาแล้ว
แก่ข้าวพุ่นน่ะ เพิ่นปั่นน่ะ กระสอบน้อยได้เดียวนี่เนาะ
พอดีย่อได้ซ่ำ กระสอบน้อย เพิ่นได้หลาย เฮาก็ได้หลาย
ข่อยยอมื้อนั้นโลด ตื่นขึ้นมาโลดจนสิลุกบ่ได้ มื้อยอกระสอบซ่อยน้าเพิ่น เจ็บแอวเด้ แต่มาเกี่ยวข้าวบัดข้าวล้มบาดนี้ โดย สิมืดแน่ สิลมพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ลม ห่านห่านห่าน ลมตรงติ้งไปเลย ลุกกุ๊กกัว เออ
ของขวัญไอ้เตอร์เอ้ยะ
หยังน่
มีของขวัญย้อนหลังให้ไอ้เตอร์เด้
หยังเด้
วันเกิดลาววานมื้อซืนนี่เนาะ วันเกิดลาววันที่ 3 เนาะ 3 มื้อผ่านมาแหละ
ที่ 3 ที่ 6 มื้อนี้
โดย ที่ 6 บ่มื้อนี้ ที่ 6 โอ้ วันเกิดน้องจุ๊กเลยนี่หว่า
เกิดจุ๊กกะลุยเด้อ เดี๋ยวว่า
บอกไอ้นี่อยู่เลยแม่ ซื้อเค้กมาให้น้องเป่าหน่อย
บอกแล้วนะเพิ่นว่าปาร์ตี้
ได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ หลานน้อยกะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
ข่อยไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่นี่ ลืม
เออ นอนอยู่ในพุ่นพี่น้องเอ้ย
ปาร์ตี้หมกหน่อไม้
ใช่ มีข้าวเที่ยงกะมีหมกหน่อไม้มื้อนี้เนาะ กินหมกหน่อไม้ แม่เชอเพิ่นหมกหน่อไม้สู่กิน แซ่บพี่น้องเอ้ย เนาะ
ย่างอย่าเบิ่งเด้อ ให้จักมันเลยดิ
ได้อยากจักมันนี่
ฮาน มีของขวัญอันนี้แฮงไวอันนี้ เอาเบิ่งในรัดได้ของขวัญยังลูกนี่ มาพี่ลูก มาสบายดีป้าลุงก่อน ใช้เบิ่ง
ป้ายัง
โดย ไปเบิ่งของขวัญเนาะฮะ ของขวัญยังได้บาดนี่ บ่แม่นของแม่บ่นี่
โอ้ มาอยู่เอิ้นลูกมาอยู่ของแม่อยู่
โอ้ย
สบายดีป้าลุงก่อน
โดย
สบายดีก่อนลูกจ้า
สบายดีไหมลูกล่ะ น้องนี่ก็มือกัน
งอดแล้ว
ข้าวแล้วเจ็บแขว
นี่ของขวัญตู้
ให้ไอเตอร์ลูก ให้ไอเตอร์เบิ่ง ไอเตอร์เบิ่ง เอ้ย รัดว่าให้ไอเตอร์เบิ่ง
ของขวัญวันเกิดย้อนหลังไอเตอร์
หยังเด้บาด
มันสิกัดมือเถอะเบิ่งเด้อ
มันสิตอดมือ
ขบมือได้โดย
ทางแม่ตู้เพิ่นนั่นฝากยาวิตามินมาให้ แล้วก็มีของขวัญให้ไอเตอร์นำพี่น้อง
ตัว
ย้อนหลังให้หลาน เปิด เปิด หนึ่ง Happy birthday to you นะแม่
ใช่ เอิร์ด ร้องเพลงนะแม่น่ะ บ่ร้องเพลงบ่ แตกโคบอันนี้ โอ้ยเนาะ ลม
ไปก่อน
บัดตอนนี้แล้ว
น้ำเบยขี้มันลูก
จักใบ จักใบ
ห้า ห้าบ่
ตัว
นับเบิ่ง ฮอดห้าบ่ นับเบิ่งดู
นับเป็นบ่ติ
นับเป็นเนาะ
บ่
ปิวเลย
โอ้ บ่ได้กินแน่ พระเจ้าที่ว่าน่ากินบ่
5,000
ใบแสนนะดูเอ้ยน่ะ
ห้ายัง ห้ายังนี่ 500,000
โอ้ย ว่าแต่เฮียนนี่ชื่อนี่บ่จัก
แม่ตู้เพิ่นฝากมาให้ย้อนหลังเจ้า
วันเกิดติ
วันเกิด
เฮ็ดได้บัดนี้ลูก
เพิ่นฝากค่าออเดอร์
จับถือเอาลูก ถือเอา มันสิโดนปิวไป
ขอบใจเด้อแม่ตู้ที่ฝากมาให้ไอเตอร์ ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรง มั่นยืน ไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ
โอ้ย สาธุ
โอ้
ไป ไปกับป้า
โดย ไปนำกันเลยนี่
ไอเตอร์
กินเอาโดย
เอาไว้ เอาถ่ายตู้เบิ่งนะ
โอ้ย
ถ่ายตู้เบิ่งนะ ถ่ายตู้เบิ่งไปได้ให้
ใช่ ใช่
ได้เด้อตู้เอ้ย เอาเงินให้หลานเด้อ ไปโรงเรียน พอได้ซื้อนมเอา ซื้อนม ซื้อขนม ซื้อนม ซื้อขนม <laughs> อ่ะ จับสิ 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 จับให้ตู้ จับ เออ
เออ
อาหารมา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว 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 เออ มีแฮงเกี่ยวข้าวแล้ว
มื้อเดียวคืออยู่
ลงไปเกี่ยวข้าวบัด
แม่อย่าขอแต่เงินใบนี่นะแม่ ให้เฮาดีกว่าใบนี่จะเอาไปสร้าง
แล้วบ่มีติ หยอดกระปุกไว้เด้อ ไว้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
เอ้า มื้อนั้นว่าจะไปซื้อปุ้มรถ ป้าว่ามีอยู่ ขอนำป้าเลยซั่นแม่ว่า แต่เพิ่นเอานำป้า
จ่ายป้าว่า
ได้เงินแต่จ่ายแล้วติ
ใบนึงก็พอแล้วติ
ใบนึงก็พอ
หัวหนึ่งใบ
ได้คนละใบเล่นไปทุ่งไร่ทุ่งนาผู้เดียว
ด้านแม่ตู้ก็มียามาให้พ่อในเตย
แม่น แม่น แม่ตู้มียา
มียาพร้อม
มียากล่องยาเพิ่นฝากมาแต่
สันไง
ต่างประเทศ จากต่างประเทศมาต่อเวียง เวียงอะมาต่อเฮาบัดนี้
โดย
หลายต่อเนาะ
หลายต่อ
ก็มาฮอดบ่เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่น อันญาติเพิ่นมานะ
เพิ่นฝากมานำญาติเพิ่น
เพิ่นฝากมานำญาติเพิ่น
โดย
แล้วก็ญาติเพิ่นมาเวียง แล้วก็เพิ่นก็ฝากต่อเฮา เดี๋ยวแบ่งเชื่อ สิฝากกาแฟไปให้ลาวบัดนี้
เออ
ฝากไปเวียงบ่จ้ะ
ฝากไปเวียง ฝากไว้หม่องเก่านี่แหละ แล้วก็ให้คนอยู่เวียงเพิ่นก็ไปนะ
แล้วฝากมาให้ ฝากไปให้เรา
กาแฟดีวะ
อยู่เวียง
มีมันแพงเหรอ
จักเท่าไหร่บ่เดี๋ยวนี้
แล้วฝากเงินมาให้แล้วก็มาซื้อกาแฟ
210,000 บ่
ซื้อกาแฟฝากมาให้ตู้คือเก่า
เอาเงิน
ฝากคืนเอาติ
แล้วฝากมาให้ซื้อกาแฟได้ติดตาเอง เอง
ให้ซื้อกาแฟบ่ แม่ตู้บ่ฝากมาให้ซื้อกาแฟ
แล้วไปเด้อ แม่เด้อ
แม่ว่าขนม
ไปลูกไป
สิปันกัน
เออ มาปันไหม
เออ ให้อ้ายปัน ให้อ้ายปัน ปันมาไปลูกไป ปันน้องใบหนึ่งลูก
ขนมกัมมี่
เอาก็เอาอันนี้ได้มา อันไปซื้อขนม ปันกัน แม่ตู้ระวังให้ปันกัน
กัมมี่
อ๋อ
เออ ขนมกัมมี่
เห็นไหม
เออ มันเป็นยาแล้วลูก ไปกินหลายลูก
เดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวให้ป้าใหญ่แบ่ง
ใช้ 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 เอาไป เอามาเบิ่งดูหาใช้นะ
มาเบิ่งดู
เอามาให้แม่ ให้ป้าลุงเบิ่งดูหา ยาแม่ตู้ฝากมาให้นะ
อันนั้นเนาะ ฉันจะกินหลายเนาะ
เออ กินคือกัน ใช้ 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 คนงามนี่ ใส่ชุดงามอ้างป้ากูมื้อ บ่
ปันปันนี่
ใช้ ใช้
ปันปัน
เออ ไปพู้น ไปทางเมื่อรัดพู้นไป ให้รัดปันให้ไป ไปพู้นพู้นลูก โอ้ย
มาแล้วจังปัน บ่หยุดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก่อนผัว
แล้วแล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่าให้กินมื้อหนึ่ง 2 เม็ดยาเลย มันเป็นยาได้ด้วย เออ
หากินมื้อละเม็ด อยากให้ปันบ่นี่ ซิมบ่ เอาซิมเบิ่งอ่ะ
ซิมบอกอยากกินข้าวพอแห้งได้เด้อ
หาปั่นข้าวไว้ถ่าแล้วแล้ว
เพราะว่ายา
ซิมบ่
เป็นกินข้าวแซ่บ ยาวิตามินได้ลูก เป็นวิตามิน แม่ตู้ว่านะ
ซิมมา ซิมมึงดู มาซิมมึงดู
เป็นวิตามิน มันเป็นคือเยลลี่ คือขนมอันนั้นเด้
ข้าวแซ่บ
โดย
ที่เบิ่งน่ะเป็นหมีแบร์ หมีแพนด้าน้องเซลอ่ะ ไปไปเลยพ่อ
เชื่อ เบิ่งชุดงามนะเบิ่งหา
ได้ชุดงามให้ป้าเตอร์
เบิ่งหาลูก ได้แต่ชุดงามมาใส่มาอ้างป้าเลยเลย
นี่สามชุดสามมื้อ
โอ้ย ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่บ่ได้จักชุดได้ได้แม่น่ะ
ทำได้แท้
ป้าเตอร์ยังมาได้คนละโตกับแม่
จักสิได้เสื้องามนะของไอ้ต้ากับมีนะ มาเบิ่งเด้อ เบิ่ง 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 ไปเอามาให้เพิ่นเบิ่งกันเด้อ
นี่บ่
เอาชุดงามพี่น้องเอ้ย ที่ว่าจันเพิ่น ทางเอื้อยกับแม่เพิ่นฝากมาให้
สีชมพูผ้าดีแท้นี่ ใส่เบิ่งดู สีชมพูองตรง
จักสินุ่งไปทางไหน บ่ได้ออกไปข้างนอกข้างหน้านี่ นุ่งไปลงเกี่ยวข้าวบ่
มันจะงามบ่
มันจะงามบัดเกี่ยวข้าวอะ ใส่เลี้ยงลูก
ให้ใครใส่ได้
เอ้า เดี๋ยวเราไปอยากใส่ลงเกี่ยวข้าวไปใส่
อันนี้ว่าของไอ้เตอร์นะ ข่อยทันได้เบิ่งแน่ตอนนั้นน่ะ
ของไอ้ต้าบ่ มันน้อย โดย
โดยให้ชุดหนึ่งเด้
ชุดหนึ่งให้เอ้ยซิมมี่
โอ้ แบ่งกันเนาะ
โดยให้เอ้ยซิม แล้วก็เสื้อก็ให้ป้าตัวหนึ่ง มาจากต่างประเทศ
เจ้าคือยังดีเด้ ผู้ตู้ข่อยไป ข่อยคือบ่ได้
อยากได้
ข่อยได้กระเป๋าข่อยน่ะ ได้กระเป๋าใบหนึ่งกะ
กระเป๋าเลยเด้
กระเป๋าเห็นทางนั้นเอื้อยเพิ่นมาฝากมาให้ หยัง อาอิน แล้วก็เมียประธาน แล้วก็เมียบ่าวเตียง แล้วก็เมียบ่าวเสียงบ่
ประธานใช่
แล้วก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
ได้แล้วนะ ได้ข่อยไปเห็นของอาอิน ข่อยว่าแบ่งกันนะ อาอินของเจ้าคือได้หลายโต แต่ข่อยคือบ่ได้ ข่อยว่า
จะได้ข่อยก็เห็นอันนี้ได้กับชุดนั่นสองชุดเนาะ
4 ปีได้นี่เนาะ
แอวอยากร่วง แอวไอ้ต้าผัดไอ้ต้าจ้อย
คือมีนี่จักบ่
มีหยุ่มเข่าอยู่บ่
เห็นป้าลุงเพิ่นแนะนำว่าเฮาเจาะแล้วเอายางยุ่มดึงเด้
ดึงเอาเข้ามาติ
ได้ ดึงได้ เอาเจาะฮูมันนี่ก็ได้เนาะ บ่อน
ลืมเลยพี่น้องเอ้ย ลืมมันขอบบุญขอบคุณอันเอื้อยกับแม่เพิ่นเลยเนาะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เอื้อยปานี่และแม่เวียงคำเนาะ ที่ฝากเสื้องามมาให้นี่น่ะ
โดย
โดย ยังบ่มีเวลา มัวแต่ไปเกี่ยวข้าว โอ้ย ให้ลาวใส่เลี้ยงลูกวะ
ให้ลาวใส่เลี้ยงลูกอยู่เฮือนติ
ให้ลาวใส่เลี้ยงลูกอยู่เฮือนได้นี่เนาะ
ย่านมันเปื้อนกะ
มันใหม่ติ
โย ไผสิกล้าใส่ลงเนาะ เสื้อใหม่ไปใส่ลงไปเกี่ยวข้าวบ่แฮงเด้
ว่าใส่ไปลูกไปสิ้นซะ
แล้วน้องเชอของเพิ่นได้สามชุด ได้เสื้อตัวหนึ่ง แล้วก็เสื้อตัวหนึ่ง ชุดสองชุด ของเชอ แล้วก็การ์ตูนอันหนึ่ง กระเป๋าน้อยอันหนึ่ง
ชุดงาม
โดย ได้ ของบ่าวจันได้เสื้อยืดบ่ สองสามตัว
น้องเชอกับชุดงามก็มาเบิ่งให้ป้าเบิ่งเลย เบิ่งหั่นลูก
โอ้ เราใส่มาอ้างสองสามมื้อเด้
บ่ได้ว่าเพิ่นชุดนี้เลย ใส่
บอกนำบ่าวจันว่า เจ้าลืมของข่อยไปจักอันนี้เขา
คือบ่เห็นติ
เออ คือบ่เห็นแล้วกะ บ่าวจันเขาเชื่อแม่นจักเนาะ ก็ได้ยินแม่อันแม่เอื้อยเพิ่นเว้าว่าโยนมาของบ่าวจันของสลัดอยู่สิเด้ ข่อยว่าเจ้าลืมอยู่ไส ไปหามาให้ข่อยแม่
บ่ได้มีชื่อว่าเพิ่นบ่ได้เขียนใส่บ่ซะ
เพิ่นได้เขียนมีของบ่าวบุญบ่าวหยัง เพิ่นเขียนของแต่ละถุงนะ
ย่านว่าลงกันบ่ มันหลายเนาะ
มันหลายอัน
ลงกะหมู่ก็อ่านสิบ่เอาให้เอา
บ่ไปนี่แหละว่ะ
มีส่ำนั่นแหละ ข่อยก็ได้กระเป๋าหั่นแหละ มันบ่มี ข่อยก็เลยคิดว่า
ย่านเพิ่นเอาขึ้นยุ่นขึ้นหยังบ่ได้เด้ ย่านเพิ่นว่ามันนั่นเนาะ มันหลายโพด
ใส่ไปงาม
ผ้าดีดี
นุ่งช่ำสินุ่งช่ำบายครับ ไอ้ต้าว่าอยากใส่ เฮาสิใส่ไปใส่แม่ เฮาบ่ได้ไปเที่ยวเพิ่นน่ะ สองโต ได้สองโตแหละ ให้
ใส่ M บ่
ป้าตัวหนึ่ง
ข่อยต้องใส่ไซส์ L
ป้า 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 เดี๋ยวเขาสิบอกเจ้า นี่ยังเลมอน
ป้านี่ได้
เอาไว้ลูกเอ้ย ยาน่ะ มาแม่ เอาไว้มา เออ โอ้ย ขอบมุกขอบใจเด้อแม่เด้อที่ฝากของขวัญมาให้หลานเนาะ โดย
แม่เวียงคำ เอื้อยปานี่เนาะ ได้ฝาก
โดย
ฝากของต้อนมาฮอดป้าฮอดลุง ฮอดอันพ่อฮอดแม่อีกเด้
แม่น
แม่ตุ้ย
เบิดทุกคนเนาะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเอื้อยเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
มีแต่ของฝากของต้อน ก็มาจากไกลได้นี่นะ
ต่างประเทศพุ้นติ
จากต่างประเทศ เคยใส่บ่เสื้อต่างประเทศ
สิเคยกับบัดนี้แหละ
ใส่ปกติก็มีแต่ไทยกับลาวนี่แหละเนาะ
ต่างประเทศกับประเทศไทยเคยได้ใช้อยู่ น้องนุ่งเอามาให้
ไกลเนาะ
บ่ได้ฝากให้เพิ่นเอามาเองเนาะ
เพิ่นถือมาเด้ ที่ว่าจันทร์ขึ้นเวียง
ลาวหั่นเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเอามาหลายแล้ว เอากลับคืนก็มี เพราะว่ามันเกินน้ำหนักเพิ่นว่ะ ก็เลยได้ส่ำนี้
เพราะว่าผู้ละนั่นเนาะ ผู้ละชุดสองชุด
ไอ้เตอร์ใส่เสื้อต้องใหญ่ๆ ใส่ส่ำพ่อส่ำแม่ผู้ไอ้เตอร์นะพี่น้องเอ้ย
ใหญ่กว่ากะโตแม่
ชุดหนึ่งก็เลยให้เอื้อยซิม
อันเสื้อนั่นเด้ เสื้อบ่าวจันเจ้ามาให้ยังเพิ่นยังใส่เลย ใส่นั่นแหละ นุ่งนอนน่
ะ แรกว่ามาให้พ่อ
ใส่ได้อยู่ มันจักไปใส่
เอาก็อยู่นำเข่งผู้ใดโดย
ไว้ได้รับแล้วพี่น้องเอ้ย ยา
โดย แม่นเสื้อเอามาให้มื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ถ่าย บ่มีเวลา
ทางอันแม่ตู้เพิ่นเห็นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมื่อยเลย ผู้ชายคืนฝากยามา
<laughs>
อันนี้ก็วินได้
พุ่น ไอ้นิวก็แม่ตู้หิ้วจากได้ย่างมาแล้วพุ่น
นิวเอ้ย ยังได้นะ คือบ่เอาน้องมาดินำตู้
เออ ปรุงสุกบ่ กินข้าวได้ตู้หางยาแล้ว อิ่มไหม เบิดเลย จักหน่อยก็สิลงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอีกคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
ให้ตู้ให้เตอร์นะ ฮะ เมื่อใด เมื่อใด ว่าไว้ให้อยู่ก็บ่ไว้ให้แท้
เบี้ยพริกบ่
เอาระเบียบว่า
เออ เอ้า พอได้แม่ตู้บอกให้ไปเอาเบี้ยพริก เฮาว่ากูไปเอาว่ะ ลาวให้มาปลูกว่ะ
ให้เอาบ่นี่
โอ้โห บัวนะ บัวบ่ บัวก็บัว แบ่งให้นะจ๊ะ
อันเกี่ยวบ่ไปมาแล้วว่าปีหน้าอย่าหาเฮ็ดเด้อบ้านน่ะเนาะ
อ้าว เราคอมเมนต์ข่อยอยู่
เออ ไปคือสิคือกันแน่เนาะ
เราว่าอย่าเฮ็ด อย่าหาทำ ไม่หาเฮ็ดจักเทื่อเด้อ ว่าซี่ดอก เดี๋ยวว่าเนาะ เมื่อยเฮ็ด
อ่ะลูก เอากินหน่อย
แต่ว่าเมื่อวานยังดำอยู่บัดนี้
โอ้ บ้านกับมันบ้านแบบว่าหน้านู่นเนาะ มันก็มีหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะ เย็นอยู่อ่ะ เจ็บแข้วได้กินน้ำเย็นนะ
เย็นแล้วแหละต้า
เคยล่ะกับลุงใหญ่ตัดมันเป็นผักกะแยงคนเหรอ
บ่แห้งไงเนาะ เบิ่งๆ เข้ามาเบิ่งทางหลานน้อยก่อนเด้อ
กินหอมกุ้มได้สิบ่แห้งจ้ะ
มันจังมีแฮงเนาะ เกี่ยวไปนำ หอมผักกะแยงไปนำ
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นเอาให้ เอาเงินให้เพิ่นนำเด้อ
อ่ะ ไปซื้อเบี้ยพริกบ่
อยากไปนำบ่เตี้ย
ไปเก็บถ้วยเก็บบ่วงก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยเลย
ขอบใจเพิ่นเด้
ไปไหม หาไอ้ต้าไปนำลูก อ่ะ ใส่เกิบ เออ ไป
เด้อนางเด้อ ขอบใจเพิ่นเด้อ
ไปลูก ไป เออ ไปซื้อเบี้ยพริกมาปลูกพี่น้องเอ้ย ไป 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 ไปป้า ไปแช่ไว้หั่นเด้อ ถ้วยเด้อ เดี๋ยวข่อยสิไปล้างเด้อ เก็บไว้เด้อ เบิ่ง เข้ามาหาหลานน้อยขี้ไห้ก่อนป้าลุงเอ้ย นอนแหละ ตอนเว็นบัดนอน ตอนคืนบัดไห้ โอ้ยเนาะ ไห้พี่น้องเอ้ย นอนกะเป็นหลับเป็นตื่น หมู่เฮ็ดเวียกเมื่อยมาเพิ่นบัดไห้ สาวแด่บ้านนาข่อยนี่ ได้เดือนหนึ่งแล้ว ครบเดือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ที่ 6 เนาะ บ่ ตอนเว็นน่ะนอนฮู้อยู่ บัดกลางคืนน่ะไห้ ฮอดเวลาเพิ่นน่ะประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มน่ะก็ไห้แล้วบัดนี้ ฮะ ให้ดูดนมจ่อยๆ อยู่ ตอนเว็นน่ะธรรมดานอนอยู่น่ะ ກາງຄືນມີແຕ່ໄຫ້ ເອີ້ຍ ຫຼານນ້ອຍກໍໄດ້ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຫຼັບບໍ່ໄດ້ນອນແມ່ເພິ່ນ ຈັກເມື່ອຍຫຍັງ ເມື່ອຍຢາ ເມື່ອຍນຳລູກແນ່ ເມື່ອຍນຳຄະລຳແນວຢູ່ແນວກິນແນ່ ເອົາລະ ນອນ ເມື່ອຍເນາະ ລ້ຽງລູກກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ຕອນເວັນກະເພິ່ນກະສິມາຢູ່ພີ້ແຫຼະ ທາງເຮືອນແມ່ນ້ອງເຕີພີ້ແຫຼະເນາະ ຕອນຄ່ຳຈັກໜ້ອຍກະເມືອອາບນ້ຳໃນ ແມ່ນ້ອງເຕີກະເມືອນອນນຳຫຼານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ໃຊ່ ນອນ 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 ນອນເດີ້ ເດີ້ ເອື້ອຍຄິມເປັນຄົນເອົາເພິ່ນ ນອນເຝົ້ານ້ອງອີກເດີ້ ໂອ້ຍ ໄປ ບ່ອນນອນເພິ່ນ ນີ້ ບ່ອນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍຢູ່ນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍເນາະ ຄົວເຮົາກໍໄດ້ຢູ່ໜ້າບ້ານນີ້ເດີ້ ອອກມາໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ນອກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ <laughs> ຈັກເວົ້ານົວຫົວມ່ວນກັນຫຍັງ ໂອ້ຍ
ຫຍັງອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ
ຈັກຜູ້ຊ່າງ ຫ້ອງຕື່ນສັ່ນບືນແທ້
ຈ້າ
ມັນຊິສັ່ນໄປເດີ້
ເມັດໃຫຍ່ແທ້
ເອົາເພິ່ນໃຫ້ຄ້ຽວວະ
ຢາດີກະເພາະເພິ່ນວ່າ
ເອົາ ອັນນ້ອງເຊີເອົາໃຫ້ ເອົາປ້າ ເອົາ ກິນແລ້ວບໍ່ ກິນແລ້ວບໍ່
ຂ້ອຍຊີມເບິ່ງໃຫ້ເດ້ ທີ່ແມ່ນເຊີເປີດນ່ະເນາະ
ປ້າເຕີລາວວ່າເປັນກະເພາະ
ເດ້ ລົດຊາດມັນນ່ະ
ກະຫວານຄືຢາວິຕາມິນນີ້ແຫຼະ ຄືຢານັ້ນນີ້ແຫຼະ
ເປັນລົດຜົນໄມ້ນັ້ນນ່ະ
ແມ່ນ
ຢາລົດກົດບໍ່
ມັນຫອມ ອໍ ປ້າຜັກບົ່ວລະຫຼາຍແທ້
ແບ່ງກັນກິນ
ແບ່ງກັນກິນ ດີກະເພາະ ມັນອາດຊິເປັນກະເພາະໄດ້ ກິນເຂົ້າບໍ່ຕົງເວລາໄດ້ຍາມນີ້ ຫອມເນາະ
ແລ້ວແຕ່ປ້າຊິພາຂຶ້ນເລີຍ ໂອ້ຍ ນານຮອດເວລາແທ້
ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວພໍ່ແມ່ເອີ້ຍເນາະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ເນາະ ທີ່ຝາກພືດຝາກຢາມາໃຫ້ກິນຮອດແລ້ວເດີ້ເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂດຍ ພຸ້ນ ພາກັນມາແຕ່ຫຼັງໄປເອົາຜັກ ອັນນັ້ນເອົາໃຫ້ ອັນນີ້ຊື້
ເອົາ
ເຮົາບໍ່ຊື້ໄດ້ຕິ ລາວວ່າຊິເອົາໃຫ້ປູກລາວວ່າ
ຢາລົດ
ລາວໃຫ້ຖົງໜຶ່ງເນາະ ຊື້ຖົງໜຶ່ງ ລາວວ່າແຄ່ກະບອກ
ຊ່ຳຊິປູກເນາະ ຜັກບົ່ວກະ ຂ້ອຍປູກກະງາມໄປເດ້ ມາແຕ່ເຮືອນຍ່າໄອ້ເຕີມື້ນ່
ະ ມັນໄດ້ຈັງຫວະນະ
ຊ່ຳຊິປູກເນາະ ງາມແຊບ
ອັນຢ້ານຄືລຸງໄປຊື້ຢານຳປະຕູນະຕິ ຊື້ນະສອງ ລາວນະໃຫ້ອັນໜຶ່ງ ເອົ້າ ເຈົ້າຄືບໍ່ບອກລາວວ່າເຈົ້າເອົາຕົວມາ ອັນລາວໃຫ້ນະກະພໍ ຄືນລາວ
<laughs> ຕອນນະ ເອົາອັນຄືນວ່າຊື້ອັນແຖມມັນໄດ້ຕິ ແລ້ວເຮັດເອົາຂອງແຖມມັນຊື້ນະ ບໍ່ ພາກັນມາຊື້ອັນນັ້ນບໍ່ໂລນີ້ ຊື້ຜັກບໍ່ນະ
ຢາກະເພາະແມ່ ຢາລົດກົດ
ສະບາຍດີປ້າແລ້ວບໍ່ນັ້ນນ່ະ ປ້າຄືຍັງບໍ່ເຫັນສະບາຍດີເລີຍ ສະບາຍດີແນ່ ຊິລົງກ່ຽວເຂົ້າປ້າໄດ້ໂດຍ ຊິລົງກ່ຽວເຂົ້າປ້າຫຼານເລີຍໄດ້ ເດີ້ ໄອ້ຕາເດີ້ ໃຫ້ຊິລົງກ່ຽວເຂົ້າປ້າໄດ້ ລົມອູ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ໄປ ພາກັນລົງໄປກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳໄດ້ເນາະ ພຸ້ນນ່ະ ມືດມາອີກແລ້ວ ຝົນຊິຕົກອີກບໍ່ ຫຼືແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ມືດລົມບໍ່ ຫຼືມືດຫຍັງແຫຼະພຸ້ນນ່ະ ມາໄດ້ທາງເໜືອພຸ້ນເນາະ ເອົາງົວມາກິນນ້ຳກ່ອນ ລືມນະ ໄອ້ເຕີ ໄປແກ່ງົວມາກິນນ້ຳກ່ອນລູກ ແມ່ລືມນະ ໄປ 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 ແມ່ເອົານ້ຳເຢັນໃຫ້ກິນຊະປະ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นั่งหลิ้นนั่งหัวกันอยู่เฮือนอยู่ซานก่อน ลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เว้านัวหัวม่วนกันก่อนพี่น้องเอ้ย
นั่งก่อน ซะเมื่อยให้ท้องอันเข้าแล่นนำท้อง
แม่น เพื่อลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีก มันลงไปก้มอีกแล้วเนาะ
แล้วจังแล่นอยู่พุ้น
ลงไปก้มเกี่ยวข้าวหญ้าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ เกี่ยวจนเจ็บหลังเจ็บแอว ถ้ามัน
ผู้ตัดเพิ่นแผนกตัดได้ซะเป็นจังได๋
จักตัดกะไวอยู่ บ่อนใดมันบ่มีหญ้าก็ให้เพิ่นตัดเอา บ่อนใดมันมีหญ้าเฮาก็ค่อยเล็มไป ถ้าสิตัดหญ้าเลยมันก็บ่ได้เนาะ มันเป็นหญ้าหลายโพด
เมื่อยเด้เนาะ
อดเอา อดเอา อีกจักอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ บ่เฮิงดอก อดเอา สู้ๆพี่น้องเอ้ย ไปซะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ก็มานั่งหลิ้นกัน กินข้าวกินน้ำ โดย ไปพ้อกันอยู่พุ้นแหละ ท่งไฮ่ท่งนาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย โดย สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ โดย ไปแล้ว สบายดี
กินนี่แหละ <laughs> ฉันว่าเป็น
เว้าซั่งเด้
ลูกไปนะ